สวัสดีค่ะนะคะ คณิตศาสตร์ชั้นป หก นะคะ เรามาทำความรู้จักกับเรื่องของชนิดของสามเหลี่ยมก่อนนะคะ เริ่มต้นชนิดของสามเหลี่ยมถ้าเราแบ่งตามลักษณะของด้านนะคะ หมายความว่าเราใช้ความยาวของด้านเป็นเกณฑ์ในการแบ่งนั่นเอง จะแบ่งได้ทั้งหมด สาม รูปแบบด้วยกันนะคะ ก็คือรูปสามเหลี่ยมที่ด้านทั้งสามยาวเท่ากันค่ะ เราจะเรียกรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ว่ารูปสามเหลี่ยมด้านเท่านะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าความยาวทั้งสามด้านเนี่ยมันยาวเท่ากันนั่นเอง อ่ะ ไปดูที่รูปตัวอย่างนะคะ รูปตัวอย่างนะคะ สามเหลี่ยมด้านแรก สาม เซน ซี เอ็ม นี่ย่อมาจากเซนติเมตรนะคะ ด้านถัดไปก็สาม ด้านถัดไปก็สาม เห็นไหมคะ ด้านทั้งสามยาวเท่ากัน เราจึงเรียกว่าสามเหลี่ยมด้านเท่านะคะ รูปถัดไป สี่ เซนก็ต้อง สี่ เซนทั้งสามด้าน แปด เซนก็ต้อง แปด เซนทั้งสามด้านนะคะ และจะสังเกตเห็นได้ว่าถ้าหากว่าด้านใดที่ยาวเท่ากัน คุณครูจะขีดแดดแบบนี้เอาไว้นะคะ ขีดแดดทั้งสามด้านเลย หมายความว่ามันยาวเท่ากันทั้งสามด้านนั่นเองค่ะ ต่อไปไปดูรูปแบบที่สองนะคะ รูปสามเหลี่ยมที่มีด้านยาวเท่ากัน เพียงแค่สองด้านเท่านั้น เราจะเรียกรูปสามเหลี่ยมนี้ว่าสามเหลี่ยมหน้าจั่วค่ะนะคะ อ่าไปดูตัวอย่างค่ะ ด้านที่หนึ่งยาวห้าเซน ด้านที่สองยาวห้าเซน เห็นไหมคะ มันเท่ากัน ขีดแดด ขีดแดด แต่ด้านที่สามมันดันยาวสามเซน นั่นหมายความว่ามันมีด้านที่ยาวเท่ากันเพียงแค่สองด้านเท่านั้น เห็นไหมคะ เราจึงเรียกว่ารูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วค่ะ รูปถัดไปนะคะ ยาวหกเซน หกเซน เท่ากันเพียงแค่สองด้าน เพราะอีกด้านหนึ่งยาวสองเซน เห็นไหมคะ รูปถัดไปค่ะ ยาวสี่เซน สี่เซน ขีดแดดเพียงแค่สองด้าน อีกด้านหนึ่งยาวสามเซน เห็นไหมคะ จะสังเกตได้ว่าจะมีด้านที่ยาวเท่ากันสองด้านเท่านั้น และด้านที่ยาวเท่ากันก็จะขีดแดด แบบนี้เราเรียกว่ารูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วค่ะ มาถึงรูปสามเหลี่ยมรูปสุดท้ายนะคะ ที่ใช้ความยาวของด้านเป็นเกณฑ์นั่นก็คือรูปสามเหลี่ยมที่ด้านทั้งสามยาวไม่เท่ากันเลยนะคะ เราจะเรียกว่าสามเหลี่ยมด้านไม่เท่า ก็ในเมื่อความยาวทั้งสามด้านมันไม่เท่ากัน เราก็ต้องตั้งชื่อมันว่าสามเหลี่ยมด้านไม่เท่า จริงไหมคะ อ่า มาดูที่รูปตัวอย่างค่ะ สองเซน สี่เซน ห้าเซน ไม่เท่ากันสักด้านเลย เห็นไหมคะ สองเซน ห้าเซน แปดเซน นี่ก็ไม่เท่ากันนะคะ ห้าเซน แปดเซน สิบเซน นี่ก็ไม่เท่ากัน จะสังเกตได้ว่าไม่มีด้านใดนะคะ เท่ากันเลย พอไม่มีด้านที่เท่ากัน เราจำเป็นจะต้องขีดแดดนั้นไหม ไม่ต้องนะคะ ไม่ต้องขีดแดด เพราะว่ามันไม่มีด้านใดที่เท่ากัน ดังนั้นบทสรุปค่ะ สรุปได้ว่าถ้าด้านใดที่ยาวเท่ากัน เราจะขีดแดดในด้านนั้น และถ้ายาวเท่ากันทั้งสามด้าน เราเรียกว่าสามเหลี่ยมด้านเท่า ยาวเท่ากันสองด้านเรียกสามเหลี่ยมหน้าจั่วยาวไม่เท่ากันเลยทั้งสามด้านเรียกสามเหลี่ยมด้านไม่เท่า สำหรับวันนี้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ